เรียนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงประสบการณ์นะครับ ในการที่ผมได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะครับ ในระยะเวลาหนึ่งปี ที่ผมได้มาอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษาสี่จังหวัดตรังแห่งนี้นะครับเท้าความนิดนึงนะครับ มันมีเรื่องบังเอิญนะครับที่เกิดขึ้นการที่ผมได้มาอยู่ที่นี่นะครับ ผมจำได้ว่าคืนก่อนวันที่ผมจะเลือกบรรจุรับราชการนะครับเลือกสถานที่นะครับ ผมได้ไปกินนะครับหมูย่างเมืองตรังนะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นครั้งแรกนะครับในชีวิตของผมที่ผมได้ไปรับประทานนะครับหมูย่างเมืองตรังนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะครับว่าเช้าวันหนึ่งที่ผมจะเลือกสถานที่บรรจุจะมีจังหวัดตรังอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อก็คือหมูย่างเมืองตรังนะครับ ในวันที่ผมเลือกบรรจุนะครับ ตัวเลือก ในการบรรจุนะครับ ก็จะเป็นจังหวัดทางภาคใต้หมดเลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับแน่นอนก็คือจังหวัดตรังนะครับ ก็ผมไม่ลังเลที่จะเลือกจังหวัดตรังครับ เพราะว่าตอนนั้นที่เลือกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าหมูย่างครับ แต่ผมเลือกจังหวัดตรังเพราะว่าตอนนั้นคืออยู่ใกล้สนามบินนะครับ แต่ว่าทุกคนเชื่อไหมครับว่าพอผมได้มาอยู่ที่จังหวัดตรังจริง ผมไม่เคยซื้อหมูย่างเมืองตรังกินเลยนะครับ เพราะว่า มันแพงนะครับ ก็วันแรกนะครับที่ผมได้เข้ามาอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษแห่งนี้นะครับ ผมจำความรู้สึกวันแรกนั้นได้เลยนะครับ วันนั้นเนี่ยก็เป็นความรู้สึกที่ผมยังไม่เข้าใจบริบทของศูนย์การศึกษาพิเศษ ผมเจอคุณครูนะครับ แล้วก็พี่เลี้ยงมากมายนะครับ บริเวณหน้าเสาธงแล้วก็เจอเด็กไม่กี่คนนะครับที่มาเรียนเนี่ยครับปริมาณเด็กก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็งงๆว่าทำไมครูถึงเยอะและเด็กทำไมถึงน้อยนะครับ วันแรกนะครับ ผมได้รับมอบหมายจากท่านรองผู้อำนวยการนะครับ ให้ไปอยู่ชั่วคราวนะครับ ห้องเรียนออทิสติกสี่นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะครับว่าห้องเรียนออทิสติกสี่เนี่ยครับเด็กมีใครบ้างนะครับ แล้วก็ พฤติกรรมนะครับของเด็กเป็นอย่างไร วันแรกที่ผมเข้าไปอยู่นะครับในห้องออทิสติกสี่นะครับ ผมก็ไปเจอกับนะครับนักเรียนคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าน้องไบรท์นะครับคนนี้เลยครับ คนก็ได้รู้จักน้องไบรท์นะครับไบรท์นะครับเขานั่งมองนะครับจ้องตาผมด้วยสายตาที่แปลกๆนะครับ มองด้วยสายตาที่คิดว่าเฮ้ยคนนี้คือใครนะครับเขาน่าจะสงสัยว่าผมเป็นใครอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นผมก็งงว่าทำไมเขาจ้องตาผมไม่ไม่หยุดเลยนะครับ แล้วก็มองด้วยสายตาแปลกๆเหมือนประมาณว่าแบบว่าเขาอยากมีเรื่องกับผมอะไรเงี้ยครับในความเข้าใจผมตอนนั้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นะครับ พอได้มาคิดย้อนว่าเรารู้ว่าเขาเป็นเด็กออทิสติกนะครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าเด็กออทิสติกที่ผมรู้จักคนแรกนะครับก็คือเด็กออทิสติกที่ผมไปเจอนะครับในช่องทางของสื่อออนไลน์นะครับใน TikTok นะครับ มีน้องคนหนึ่งนะครับก็ชื่อว่าน้องมาแตวนะครับ มาแตวนี่เขาน่าจะเป็น TikToker นะครับ มีผู้ follow หรือว่าติดตามเขาหลายๆคนนะครับน่าจะหลักหลายแสนคนนะครับ เขาเป็นเด็กออทิสติกนะครับ แต่ว่าหน้าตานะครับหรือว่าลักษณะภายนอกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะปกติ เพียงแต่ว่าเขาจะมีข้อจำกัดเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็การแสดงพฤติกรรมในบางครั้ง ซึ่งผมเข้าใจว่า เด็กที่ศูนย์การศึกษาพิเศษแห่งนี้ ก็น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือเข้าใจว่าเด็กออทิสติก เนื่องจากว่าเขามีหน้าตาที่ปกติใช่ไหมครับเขาก็น่าจะสื่อสารแล้วก็พูดได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงพอมาอยู่กับเด็กที่นี่จริงๆ คือเด็กส่วนใหญ่ที่เป็นเด็กออทิสติกก็จะไม่สามารถที่จะสื่อสารแล้วก็พูดได้นะครับ น้องมาแตวนะครับ ก็จะเป็นคนนี้นะครับ ทุกคนลองดูตามนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นน้องมาแตมนะครับ ก็ผมได้รับมอบหมายนะครับให้อยู่ประจำห้องเรียนออทิสติกหนึ่งนะครับ ซึ่งห้องเรียนออทิสติกหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ใหญ่มากครับ อายุจะยังไม่มากนะครับออทิสติกหนึ่งนะครับก็จะประกอบด้วยสมาชิกห้องเรียนนะครับ เด็กอยู่ห้าคนนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะนะครับของพฤติกรรมนะครับ การแสดงออกของพฤติกรรมนั้นเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราในฐานะที่เป็นครูนะครับ ก็เป็นโจทย์สำคัญที่ผมต้องไปศึกษาเรียนรู้นะครับ เชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องของเด็กออทิสติกนะครับ ก็คือเด็กออทิสติกเนี่ยก็จะเขาก็จะมีปัญหาพื้นฐานอยู่แล้วคือทักษะด้านสังคมนะครับ การสื่อสารนะครับ แล้วก็การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นนะครับ แล้วก็เขาจะมีความผิดปกติในเรื่องของสมองของเขาบางส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของเด็กออทิสติกนะครับ ก็ สิ่งที่ผมจะต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับ ในการที่รับผิดชอบห้องเรียนออทิสติกหนึ่งก็คือในการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับหลักสูตรด้วยนะครับเพราะว่าหลักสูตรก็เป็นหัวใจสำคัญนะครับ ในการที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ให้กับเด็กนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเคสตัวอย่างที่ผมพูดถึงวันนี้ก็จะเป็น นักเรียนที่ผมรับผิดชอบนะครับ ก็คือเด็กชายสุภกรรักษานะครับ หรือว่าน้องเฟิร์สนะครับเฟิร์สก็จะเป็นลูกรักนะครับของผมอีกคนหนึ่งนะครับเฟิร์สเนี่ยครับเขาก็จะมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างจะเยอะครับเขาจะเป็นเด็กอ้วนนะครับเขาก็จะชอบกินนะครับ สามารถที่จะกินได้ตลอดเวลานะครับเขาก็จะเป็นคนที่ไม่ชอบเสียงดังนะครับ ถ้ามีเสียงดังเนี่ยเขาก็จะใช้นิ้วนะครับอุดหูตัวเองไว้ แล้วก็ลักษณะพฤติกรรมนะครับ เวลาเขาโมโหเนี่ยเขาก็จะร้องโวยวายนะครับ แล้วก็ชอบนะครับดึงผมหรือว่าดึงเสื้อนะครับ บุคคลหรือว่าครูที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาโมโหนะครับ เราก็พยายามที่จะ ไม่ไปเข้าใกล้นะครับ ก็ปล่อยให้เขาพักสงบสติอารมณ์สักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะเมื่ออากาศเย็นนะครับ หรือว่าเขาได้รับพัดลมอะไรต่างๆนะครับ เขาก็จะมีอาการดีขึ้นนะครับ ก็จะหายโวยวายนะครับ แต่ว่าสำหรับของเฟิร์สที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การขาดเรียนของเฟิร์สนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องเฟิร์สเนี่ยครับก็จะมีปัญหาเรื่องของการมาเรียนนะครับ เขาจะขาดเรียนบ่อยมากนะครับ ความถี่ในการมาเรียนค่อนข้างจะน้อยนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็คือหลังจากที่เรารู้ว่าน้องเนี่ยเขา ไม่ค่อยมาเรียนนะครับในเราในฐานะเป็นครูนะครับ ต้องหาวิธีการนะครับในการที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ด้วยวิธีอื่นหรือรูปแบบอื่นนะครับ ซึ่งวิธีการนั้นที่เราได้พูดคุยกันได้แผนไว้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยผู้ปกครองนะครับ ซึ่ง ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าเคสของน้องเฟิร์สเนี่ยเขาเป็นเด็กที่ พ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยเขามีความพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนทรัพย์นะครับ เรื่องของการพามาที่โรงเรียนนะครับ แต่ว่าติดปัญหาอยู่นิดเดียวคือเวลาพามาเรียนนะครับ น้องเนี่ยก็จะไม่ยอมที่จะลงจากรถซึ่งเป็นปัญหาหลัก แล้วก็ก็จะไม่มาเรียนนะครับดังนั้นเราได้มีการพูดคุยกับคุณครูที่รับผิดชอบนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูห้องเรียนนะครับครูนักสหวิชาชีพที่รับผิดชอบนักเรียนนะครับ รวมทั้งผู้ปกครองนะครับ ในการที่จะ วางแผนนะครับในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ซึ่งกระบวนการและวิธีการนะครับในการที่จะให้การจัดการเรียนรู้ของผู้ปกครองเราจะมีวิธีการด้วยกันอยู่ดังนี้นะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ และการวางแผนการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าครูนะครับจะมีบทบาทสำคัญนะครับในการที่จะเป็นผู้นะครับออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นั่นคือจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ให้ตรงกับพัฒนาการนะครับในการที่จะพัฒนานักเรียนในแต่ละด้านนะครับ แล้วก็อันถัดมาก็คือที่สองก็คือจะเป็นเรื่องของการจัดเตรียมสื่อการเรียนรู้นะครับขั้นนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าสื่อเนี่ยจะเป็นตัวที่เอื้อให้นักเรียนนะครับ สามารถที่จะเรียนรู้นะครับ แล้วก็เข้าใจในเนื้อหาสาระของการเรียนรู้ได้ง่ายนะครับ สื่อก็จะมีเป็นสื่อที่คุณครูนะครับจัดทำขึ้นมาใหม่ หรือว่าสื่อที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ หรือว่าจะเป็นสื่อที่ได้ขอความอนุเคราะห์ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองที่ที่อาจจะใช้สื่อที่มีอยู่แล้วที่บ้านของนักเรียนนะครับ ซึ่งบางกิจกรรมบางทักษะในเรื่องของการเรียนรู้ เราก็จะใช้สื่อนะครับที่มีอยู่แล้วที่บ้านนะครับ โดยประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองนะครับ ในขั้นถัดมานะครับนี่ก็เป็นขั้นที่สำคัญก็คือขั้นของการจัดกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งขั้นนี้ก็คือเราจะได้นำนะครับวิธีการจัดการเรียนการสอนโดยผู้ปกครอง โดยบูรณาการร่วมกับระบบกล่องงาน Workbox System นะครับ ซึ่งในขั้นนี้เนี่ยก็จะให้ผู้ปกครองนะครับเป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ส่วนวิธีการก็คือเราจะให้ คำแนะนำกับผู้ปกครองนะครับ ถึงวิธีการในการจัดการเรียนรู้นะครับ สิ่งที่เราต้องมีอันดับแรกคือเรื่องของคู่มือนะครับ เราก็จะมีคู่มือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้ปกครองนะครับ ก็จะในคู่มือก็จะระบุวิธีการนะครับ ว่าผู้ปกครองเนี่ยควรจะ จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบไหนนะครับ แล้วก็มีวิธีการยังไง มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราจะมีตารางนะครับของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนด้วย ซึ่งตารางนี้ผู้ปกครองสามารถที่จะหยิบออกมานะครับ แล้วก็สอนนักเรียนนะครับ ในช่วงที่ผู้ปกครองว่างหรือว่าว่างเว้นจากการทำงานนะครับ ก็จะเวลาไหนก็ตามสะดวกของผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ขั้นถัดมาก็คือหลังจากนั้นผู้ปกครองก็จะ จัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ในขั้นของการจัดการเรียนรู้สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ของการนำเอาระบบ Workbox System ก็คือผู้ปกครองนะครับต้องจัดมุมนะครับจัดมุมการจัดการเรียนรู้สักมุมหนึ่งซึ่งเป็นมุมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้นะครับ เช่นแสงไฟเพียงพอนะครับ มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ ในขั้นของการจัดการเรียนรู้สิ่งสำคัญคือผู้ปกครอง จะเริ่มกระบวนการจัดการเรียนรู้ได้ตัวเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีตัวอย่างนะครับในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้ปกครองมาให้นะครับยกตัวอย่างว่า ในการสอนเรื่องของการพับผ้านะครับ แล้วก็การเก็บเสื้อผ้าเข้าที่นะครับ เราก็จะมีการแบ่งกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นการพับผ้านะครับ ผู้ปกครองก็จะสาธิตวิธีการพับผ้าให้กับนักเรียนดูนะครับ ว่าวิธีการพับผ้าเป็นยังไง หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนเนี่ยฝึกปฏิบัติการพับผ้าด้วยตัวเองนะครับ อย่างเป็นขั้นตอนนะครับ ก็ตาม step ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ เมื่อนักเรียนนะครับฝึกปฏิบัติ การพับผ้าเสร็จนะครับตามเวลาที่กำหนดนะครับก็จะเป็นการเสร็จกิจกรรมที่หนึ่งนะครับผู้ปกครองนะครับก็จะพานักเรียนเนี่ยไปหยิบป้ายนะครับป้ายของรูปภาพกิจกรรมการพับผ้านั้นแล้วก็หมายเลขนะครับไปเก็บไว้ในกล่องรวมทั้งนะครับเก็บเรื่องของอุปกรณ์นะครับของกิจกรรมที่หนึ่งนะครับไปใส่ไว้ในกล่องด้านล่างนะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับกิจกรรมที่หนึ่งนะครับจากนั้นกิจกรรมที่สองยกตัวอย่างเช่นการจับคู่ชนิดของเสื้อผ้านะครับนักเรียนก็เรียนรู้ชนิดของเสื้อผ้าโดยการแนะนำนะครับของผู้ปกครองผู้ปกครองก็จะรู้ว่าเสื้อผ้าชนิดแต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ มีเสื้อแขนยาวแขนสั้นนะครับมีลักษณะเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่แตกต่างกันหลังจากผู้ปกครองสอนและอธิบายเนื้อหานักเรียนก็ลงมือนะครับปฏิบัติในการจับคู่ชนิดของเสื้อผ้าและเหมือนกันนะครับเมื่อเวลาครบเวลาที่กำหนดนะครับนักเรียนสามารถทำกิจกรรมได้นะครับผู้ปกครองก็จะพานักเรียนนะครับไป หยิบนะครับรูปภาพของกิจกรรมแล้วก็ หมายเลขของกิจกรรมนั้นนะครับไปใส่ไว้ในกล่องแล้วก็เก็บอุปกรณ์ ที่เรียนเสร็จแล้วนะครับไปไว้ในกล่องชั้นล่างนะครับก็คือจะเป็นการเสร็จสิ้น กิจกรรมนั้นๆนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรูปแบบของกิจกรรมเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันแล้วแต่ทักษะและพัฒนาการครับบางเรื่องหรือว่าบางทักษะจะมีกิจกรรม สี่กิจกรรมก็มีนะครับหรือว่าห้ากิจกรรมก็แล้วแต่กิจกรรมนั้นๆก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีตัวอย่างนะครับของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้ปกครองนะครับก็ผู้ปกครองจัดกิจกรรมการเรียนรู้เองที่บ้านนะครับก็จะมีคลิปตัวอย่างนะครับก็จะมีขั้นตอนสเต็ปตามที่ครูได้แนะนำนะครับซึ่งผู้ปกครองสามารถที่จะ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เองได้ที่บ้านนะครับแต่ว่าในในด้านนี้ก็จะแสดงถึงความพยายามของผู้ปกครองนะครับเชิญรับชมพร้อมกันครับ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ทุกคนก็จะเห็นความพยายามของผู้ปกครองนะครับในการที่จะ สอนนักเรียนนะครับตามกระบวนการและขั้นตอนนะครับที่ครูได้แนะนำไปให้ ผู้ปกครองเนี่ยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บ้านนะครับ ข้อต่อมานะครับในข้อที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของการวัดและการประเมินผลนะครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเราจะให้ผู้ปกครองเนี่ยร่วมกับครูนะครับในการที่จะประเมินผลการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับเราจะมีแบบฟอร์มนะครับแบบประเมินนะครับที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ เค พี เอ ให้กับนักเรียนนะครับให้กับครูนะครับให้กับผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองก็สามารถที่จะหยิบนะครับแบบฟอร์มนี้ในการประเมินนักเรียนนะครับในช่วงที่นักเรียนทำกิจกรรมได้เลยนะครับว่านักเรียนเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านนะครับในกิจกรรมนั้นๆซึ่งการประเมินของผู้ปกครองนะที่ผ่านมานะครับผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ ตอบนะครับด้วยความ ซื่อตรงนะครับก็คือมีทั้งกิจกรรมที่ผ่านและก็ไม่ผ่านนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครูก็มีส่วนนะครับในการที่ประเมินนักเรียนเช่นกันนะครับอย่างที่คนทราบครับว่าเราไม่ได้ปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนฉะนั้นบางครั้งเนี่ยนักเรียนก็ยังมารับบริการที่ศูนย์อยู่นะครับซึ่งในช่วงที่นักเรียนรับบริการที่ศูนย์นะครับคนที่ประเมินก็คือเป็นหน้าที่ของครูครูก็จะประเมินนะครับพัฒนาการของนักเรียนแล้วก็มีการประสานนะครับกับผู้ปกครองนะครับถึงพัฒนาการหรือว่าทักษะที่นักเรียนเรียนรู้นั้นว่า มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับจะให้ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับผู้ปกครองตลอดเวลานะครับ ต่อไปนะครับขั้นสุดท้ายนะครับขั้นสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการนิเทศติดตามผล การนิเทศติดตามผลเนี่ยก็จะเป็น เรื่องของคุณครูนะครับคุณครูห้องเรียนที่ติดหนึ่งนะครับ เราก็จะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ เข้าไปหานักเรียนติดตามนักเรียนเนี่ยเฉลี่ยประมาณเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ในการไปดูว่า นักเรียนเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ พูดคุยกับผู้ปกครองถึงปัญหาข้อจำกัดในการที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ รวมถึงสุขภาวะสุขภาพของนักเรียนด้วยนะครับ เพราะว่านักเรียนก็มีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักที่เกินนะครับ ว่าแนวทางการรักษาไปถึงไหนแล้วนะครับ เราในฐานะเป็นครูเราก็จะให้คำแนะนำต่างๆ เท่าที่เราจะให้คำความรู้และให้คำแนะนำได้นะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลนะครับ ได้ทราบถึงปัญหาในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ จากผู้ปกครองแล้วนะครับ เราในฐานะที่เป็นครูนะครับ เราก็นำข้อมูลเหล่านั้นนะครับ มาใช้นะครับมาปรับใช้ในเรื่องของการประชุมนะครับ ชุมชนทางวิชาชีพหรือว่า พี แอล ซี ร่วมกับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการ หรือว่าครูที่รับผิดชอบครูนักสหวิชาชีพนะครับ ในการที่เราจะหาแนวทางนะครับในการแก้ปัญหาพฤติกรรม หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเรียนในช่วงเวลาของการจัดกิจกรรมนะครับ เมื่อเราได้แนวทางนะครับ ผลสรุปจากการประชุมนะครับ เราสามารถนำข้อสรุปนะครับ ผลจากการที่เราประชุมเนี่ยไปปรับใช้ แล้วก็ไปแนะนำนะครับ พูดคุยกับผู้ปกครองในการที่จะหาแนวทางในการป้องกันหรือแก้ไขร่วมกัน แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือในด้านของพฤติกรรมหรือว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถนำนะครับนักเรียนเนี่ยเข้าสู่ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนานะครับ รวมทั้งการป้องกันแก้ไขนะครับ เข้าสู่ระบบการช่วยเหลือการช่วยเหลือดูแลของนักเรียนของสถานศึกษาอะไรอะ
ซ้อม
ใจมามาพร้อมเหรอมาหมดแล้ว
ไม่เรานัดบ่ายสาม
ของสถานศึกษา ซึ่งทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นประสบการณ์นะครับที่ผมได้เรียนรู้ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนะครับที่ผมได้อยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสี่จังหวัดตรังแห่งนี้นะครับ ผม โชคดีนะครับได้มาอยู่ท่ามกลางบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถนะครับ มีเก่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการนะครับท่านรองผู้อำนวยการนะครับครูพี่เลี้ยงหรือว่าคณะครูท่านอื่นๆนะครับ ให้คำแนะนำปรึกษาในการที่จะจัดกิจกรรม หรือว่าขอความช่วยเหลือนะครับ ในสิ่งที่ผมยังไม่รู้นะครับ ผมเองก็ยังเป็นมือใหม่ครับยังมีข้อจำกัดข้อที่จะต้องปรับปรุงพัฒนาตัวเองเยอะมากนะครับสุดท้ายนี้ผมก็จะขอคำแนะนำนะครับ ข้อเสนอแนะข้อติชมนะครับ จากคณะกรรมการและจบการทอล์กโชว์สำหรับกิจกรรมในวันนี้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ